เป็นเป็นอะไรที่แก้ไขปัญหาที่ติดอยู่ใน ในในหัวและเป็นคำถามคำถามแล้วก็การวิเคราะห์กราฟทั้งหมดเลยครับ ว่าทำไมกราฟ มันขึ้นแล้วเรายังไม่กล้าซื้อ หรือว่าเราจะดูยังไงมันจะลงวันนี้โค้ชได้วิเคราะห์เรื่องการมองสัญญาณ อาร์ เอส ไอ ครับ ที่ผมติดปัญหามามาตั้งนานเลย ว่ากราฟมันขึ้นเนี่ย ราคามันขึ้นเนี่ยเราเราจะดูสัญญาณมันยังไงครับ ได้คำตอบ อะไรนะเคลียร์ เคลียร์คำถามที่ที่อยู่ใน ในหัวเรามามาตั้งนานครับ ก็จากการตั้งคำถามตั้งตั้งนานคำถามนี้ ครับไม่เข้าใจมาเป็นเป็นเวลานานวันนี้เข้าใจเลยครับ